อ๋อ นั่นน่ะมันยกซ้ำแปร กูแปรเลย
หลังเท้านี่มันลบหรอก
พี่ยอจะเล่นก็ไม่ได้เล่นนะ
ตรวจใส่หัวจุ่มนะครับ ไปยุ่งเรื่องใส่หัวมันแล้วมึงล่อมึงแล้ว เฮ้ยลงลงโอ้โห ลงอีกต่างหากมีเกียรลงด้วย มีพอดีออกเลย ออกอีกแล้ว เออเดี๋ยว เออไม่ใช่ออก
แว่นแว่น ไอ้ตาไอ้นี่มันท้าเอาเปล่า เตะหมดเลย ญาติหาย เอานมมาญาติหาย
หมายว่า
ลงไปดิพี่แว่นลงไปดิ
วงการ
ญาติหายไปเลย คนหลายคนหลาย
ให้กูจับมึงมันเนาะ ไม่ใช่ข้อใจเลย ไปเข้าไป ใช่ข้อใจคนนะครับ
เบียดกันอีก
เนี่ยอะไรคุณว่า
ร้อยกว่า โดนอีกแล้วครับท่าน
ไปไปไปพี่แต้ม
โอ้โห
รวยเบิ่งนับกัน ก่อนอันนี้แผลแรกนะนี่แผลใน แผลแรกนี่แค่แผลแรกพอแล้วแค่แผลแรกก็พอแล้ว แค่แผลแรกก็พอแล้วแค่แผลแรกก็พอแล้ว แผลอีกก็ดูแผลอีกแผลในอีก เฉพาะแผลแรกนี่คิดดูนี่แผลแรกนี่
ตะละข้ามไว้เลยเว้ย โย่แห้งไง เตะตะกร้อหมด เตะตะกร้อหมด ต่อต่อแล้วอ่านต่อแล้ว ต่อแล้ว รับสภาพแล้ว
แผลในไม่คิด ของเขาของเขาของเขาเดี๋ยวให้ของเขา เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
จอนมันไม่ได้ใส่แห้งเลย ใส่แห้งอย่างมากมายเลย นะ ที่เสียงมันอยู่นั่นเลยไม่ได้ใส่แรง แล้วพี่วันน้อยจอนมันไม่ได้ใช้แรงอะไรเลย มันค่อยมันมันมันไม่แบบให้มันมาเป็นตัวฆ่าถ้าเป็นตัวฆ่าที่หายเลย ไม่ได้ใส่แห้งอย่างเลยช่องสภาพอยู่เลย แค่เหรียญเบาๆยกเบาๆยก ยกดูยกประมาณ แค่เราพอเนี่ยรับสารภาพ
เป็นเหี้ยอะไรวะไอ้เรื่องมวยแต่ว่าโทษสำนักตองที่นี่นี่นี่
จบเกมการแข่งขันครับต้องฟัง ซูเปอร์แม็กโคราชแล้วก็จอห์นโคราชเอาชนะไปครับด้วยแต้ม สิบห้าต่อสามแต้ม สมชื่อจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับจอห์นโคราชหลังเท้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย อันนี้ใครไม่รู้จักนะคนนี้ไม่รู้จัก
มันลุกตังหรือยังเนี่ย
นม นม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยู่
วงการตะกร้อครับ
ไปรวมตังก่อนรวมตังก่อนขอมวยเล็กเตะก่อน รวมตังเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับจอนหลังเท้าครับ <laughs> จอนโคราช
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ รวมตังแล้วใช่ไหม
นี่ครับคู่ต่อไปนะครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารวมตังเสร็จแล้วไม่เป็นไร
โอหมู่บ้านนักกีฬา คู่ต่อไปนะครับคู่โอ ปะทะกับ ค่ายจากค่ายโคราชนะครับคนนี้
ทำไมมึงใส่